สวัสดีครับชื่ออะไรอะครับ
ชื่อแอลครับ
ชื่ออามอะครับอยู่จังหวัดอะไรอะครับ
จังหวัดปทุมธานีครับ
อยู่ธานีครับอายุเท่าไหร่อะครับเนี่ยลืมแล้ว
สิบสามครับ
สิบสามเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมสิบสามเลยเหรอ
แล้วพี่เท่าไหร่อ่ะ
อืมพี่บอกว่าอายุสิบห้าสิบหกครับ
อืม
ชอบรุ่นพี่ไหมครับ
ก็ชอบนะ
หรอหรือว่าชอบรุ่นน้องอะไรเงี้ย ชอบกินของอ่อน แล้วแล้วเราแล้วเราเล่น Free Fire ทุกวันไหมครับเนี่ย
ก็บางวันก็ไม่ได้เข้าครับเพราะว่าก็เรียน
อ๋อบางวันก็เรียน โอเค
ใช่แต่ถ้าส่งงานอาจารย์เสร็จก็เข้าบ้าง
เฮ้ยขยันจังขยันจังครับ
อยู่แล้วเทอมนี้อย่าติดศูนย์ดีกว่า
อืมสอบวันไหนอ่ะ
สอบอันนี้ยังอาจารย์เขายังไม่ได้บอกเลยอะ
อ๋อแล้วเราชอบวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ถ้าเป็นหนูก็ จีนมั้ง
พูดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาสวัสดีภาษาจีนกับพูดยังไงหรอ
ถ้า เฮ้ยหนูเขินว่ะ
พูดไงอะครับ
นี่ห่าวไหมหนูไม่รู้ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจเรียนจีนขนาดนั้นแต่หนูชอบ
ชอบเหรอมีฮาวอย่างนี้ใช่ปะ อุ้ยมีคนเข้ามาด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายเปิดไมค์ได้เปล่า
สวัสดีครับพี่ชายคนหล่อ อย่ายิงสิครับเปิดไมค์ด้วยครับ
เปิดไมค์ได้ไหมครับ
อ้าวเขาออกเลยอะ
เป็นแบบนี้ทุกครั้งแหละชินและ
หรอ สงสัยว่าเราจะดีเกินไปเขา
ใช่
เขาเลยไม่อยากอยู่กับเราไงเราแต่งตัวแบบ สายสายตึงอะรู้จักปะ ตึงเกินไงแบบสายเติมออกเลยอะทีเดียวอะ
หนูก็ว่าหนูเก็บตังค์เติมเกมอยู่
อืมจะเติมเกมเหรอไปชิงไปชิงเพชรที่ช่องพี่ไหม
ฮะ
ไปชิงเพชรที่ช่องพี่ไหม ร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ย
อืม หนูไม่ว่างขนาดนั้นอ่ะ
เอาเหรอ ไม่เป็นไร
ใช่
แล้วเราไม่พาแฟนเข้ามาในกลุ่มด้วยอะ
ใช่ หนูไม่มี
จริงเหรอ มีวาร์ปปะ
จริง
แจกวาร์ปแจกวาร์ปมีปะ
ไม่ให้ได้ไหมไม่อยากให้ใครอ่ะ
อ้าวเหรอ
ให้แค่ไอจีได้ไหม
พูดเลยก็ได้ ไอชีแหละ
พี่เบนี่ดิหน้าหน้าโปรไฟล์อ่ะส่องประวัติดู หนูให้แค่
อ๋อส่งฟอร์วาร์ด
หนูให้แค่ไอจีนะเฟซหนูไม่ให้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคน add ไปนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม อืมอย่าลืมไปติดตามช่องให้พี่ด้วยนะโอเคไหม
ได้หนูติดตามให้
อืม เรามีท่าสายฟรีเมื่อกี้ใช่ปะหนึ่งท่าใช่ปะ
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่จะเอาท่าใส่เติมออก ท่าหนึ่ง ว่าแต่เราชอบสีอะไรมากที่สุดครับ
ชอบสีฟ้ากับสีม่วงครับ
โอ้ยพี่ก็ชอบสีฟ้า
หนูชอบสีฟ้าทะเลนะมันสวยดี
อ๋อสีฟ้าเราชอบทะเลเหรอ
ใช่
อุ้ยชอบเหมือนกันเลย ว่างๆมาเล่นเกมด้วยกันไหม
ก็ได้นะ
โอเค รับแอดพี่ได้นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะครับ อืมโปรไฟล์ที่แจกนี่เป็น เฟซบุ๊ก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใส่รูปอะไรอะหน้าโปรไฟล์ใส่รูปอะไรอะ
เป็นเอ่อผู้หญิงนั่งนั่งอยู่ตรงโต๊ะครับ
อ๋อโอเคครับ
มันไม่ขึ้นอ่ะ แป๊บนึงนะ
โอเค
อ๋อนี่ไง
หาอะไรอยู่เหรอ
เปล่า
อืม อืม อืมจะมีกิจกรรมเก่าเข้ามาช่วงนี้ครับอย่าลืมเก็บตังค์เอานะ
ได้ช่วงนี้ก็เก็บอยู่นะ
มันเป็นกิจกรรมรถสปอร์ต อันเก่าเข้ามาแล้วก็เป็นกิจกรรมท่านั่งรถอันเก่าเข้ามา มีแต่ของเก่าอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ก็เก็บอยู่
ว่าแต่เรา เอ้าเพื่อนเรามา ใช่ไหม
ไม่ใช่หนูไอ้นี่ไงเปิดแชทโลก
อ๋อเหรอ โอเคครับเราลองกดท่านี้ได้ไหมอ่ะกดท่านี้ อันหนึ่งสองสาม
มันไม่พอนะเนี่ย
เอาใหม่ไหม ไอ้พร้อมกันนะหนึ่งสองสามกด
เอาใหม่
<laughs> มีคนตบมือด้วย
นี่ไง
อุ้ยคนตึง
เปิดไมค์กันได้ไหมครับ
เขาไม่เปิดคุยกับเราหรอกครับ อืมพี่ถามอะไรหน่อยสิเราชื่ออะไรนะชื่อเล่นอะ
ชื่อแอลหนูบอกสามรอบแล้วนะ
แอร์ใช่ปะ ชื่อแอร์
แอล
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 แอลชื่อแอล
ใช่
ชื่อแอลเหรอ
ใช่
อืม เดี๋ยวพี่ตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อลืม
โอเคครับ
โอเคได้มาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับ
วงเล็บไว้นะครับรับแอดต้องเล่นไม่เล่นมีลบ
โห
หู เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวเจอกันที่ช่อง YouTube นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันที่ช่อง YouTube นะครับ
พี่อัดคลิปเหรอ
ไม่ได้อัดครับ
อ๋อแล้วไป
ทำไมหรอ
ว่าหนูแค่แบบว่า มันเขินๆน่ะ
อุ้ยเขินได้เหรอครับ หน้าแดงปะ หน้าแดงไหมครับ
ไม่บอก
เขินอะไรอ่ะ เขินกล้องเหรอ
ใช่เป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยชอบไอ้นี่เท่าไหร่
อืม อืมเล่นด้วยกันสักเกมนะครับ หรือยังไง หรือว่าเราจะนอนแล้ว
ยังไม่นอนได้หนูได้พี่จะเล่นแบบอะไรอ่ะ
สี่วีสี่ลงแรงแล้วครับ
ฟรีฟรีเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
โอเคแรงเราสูสีกันมากเลยดูดิเหมือนใจตรงกันเลยอะ เฮ้ยสวัสดีครับฟีฟ่า
งั้นหนู
อายุสิบสองปีเหรอ กดเริ่มเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
วันนี้เราก็มาปลดโลกกันนะ อุ้ยเอาตัวอะไรมามั่งครับเนี่ย เธอไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้า
เล่นไม่เก่งนะบอกก่อน
วิเล่นเก่งจี้เล่นกับเราอะเธอเล่นเก่งไปแล้ว
ถ้าตกหนูไม่รู้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรแรงนี้ไม่ตกหรอก พี่ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันแต่พอเล่นได้
แบกด้วยนะ
แบกลงหรือแบกขึ้นดี
อุ้ย
พี่เล่นไม่เก่งหรอกครับ
ตายนี่แพ้แน่เลย
ใช่เล่นไม่เก่งจริง
หนูเล่นไม่เก่ง
ๆพี่เล่นไม่เก่งจริง
น่ะเละ โกหกแล้ว
ๆไม่โกหกก็เล่นไม่เก่งอะครับ
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
อุ้ย เลือดผมจะหมดแล้ว ช่วยผมด้วย
มา
ว่าแต่อยู่ไหนหรอ ผมเก็บสีอะครับผมเล่นไก่ครับ
อย่ามามั่วเก็บสีเล่นกากโอ้โห
ก็เล่นไก่ครับผมบอกว่าผมเล่นไก่เขาไม่เชื่อ ผมแบกใครไม่เป็นนะครับ ไอ้ที่จริงสองทีอาจจะเล่น
จริงเปล่าเหอะ
จริงจริงจริงเราเล่นไม่เก่ง เราเป็นสายฟรีที่เล่นไม่เก่งเลย
ให้พูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
จริงเราเป็นสายฟรี
ให้พูดใหม่
เฮ้ยแพ้ชนะไม่ว่าเรานะ
อุ๊ย
เฮ้ยลองให้หน่อยดิเรามองไม่เห็นเราไม่รู้อยู่ไหนมันเนี่ย
เฮ้ยโดนอีกแยะ
นี่เราโดนล้มเลยอะรอบนี้ เราขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
แบกเราด้วยนะ วันนี้ไม่ได้
ไม่น่าแบกไหว
วันนี้ไม่ได้ stream เกมเลยอ่ะฝนตกฝนตก
ใช่เหรอหนูไม่ตก
ใช่ ฝนตก
หนูร้อนมาก
ทำไมว่าร้อนอ่ะ ทำไมว่าร้อน อุ้ยดูดูกันตึงดูกันตึงสองต่อสองแล้วคนตึงคนตึงยิงกัน
เฮ้ยมีคนดูแล้ว เฮ้ยอย่าพูดมันเก่งอ่ะ
อุ้ยไม่เก่งเนี่ยเราดูอยู่เนี่ยให้เป็นกำลังใจให้เนี่ย
อุ๊ย
เอ้า
เห็นไหม
อย่าเขินสิตั้งใจเล่น
ว่าหนูเก่งอ่ะ
ไม่เก่งสิคะ ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนจะแก้เกมได้เปล่า เห็นไหมเพื่อนเราตึงเพื่อนเราตึง
เพื่อนทำได้อยู่แล้ว
ฮะ ใช่แล้วให้เพื่อนพันยาก่อนก็ได้ อุ้ยอุ้ยมันโดดอยู่โดดยิงเลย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 มันเสียจังหวะอยู่แล้วโดดยิงเลยโดดยิงเลย
โดดจริงน่าจะได้อยู่
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเสียงแค่นี้
เอ้าเพื่อนเราไม่บวกไงมันแบบ ไม่เป็นไรพี่ไม่ถนัดด่านนี้อยู่แล้ว
ไม่ซีเรียสครับตกไม่ซีเรียส
เอ้ยไม่ซีเรียส ว่าบอกแล้วพี่เล่นไม่เก่งก็ไม่เชื่อเออ เอาแล้วไงพี่ไม่มีเงินซื้อเกาะพี่ซื้อปืนหมดเลย เอาแล้วเราเล่นเล่นสี่วีสี่เนี่ยชอบเล่นไหมหรือว่าชอบเล่นแรงค์ใหญ่มากที่สุด
สี่สี่ง่ายกว่า
อ๋อ
หนูว่า
ชอบสี่สี่อ่ะ
แต่ตายบ่อย
เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนเออ
ส่วนมากเพื่อนพาแบกฮะไม่ใช่หนูแบก
อืมตั้งไอ้วอลหรือเปล่าวะพี่ยิงไม่เข้าอ่ะ
ไม่ไม่มีแอปวอล
ไม่มีไอวอลใช่พี่ก็ไม่มีไอวอลเหมือนกัน
หนูไม่ได้ซื้อ
รอบแรกเหมือนเล่นเดียทำไมตอนนี้พี่รู้สึกพี่เล่นไก่อะ
ไม่เลยหนูไม่ซีเรียสตกก็ตก
หรออุ้ย อุ้ยมีเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่งก็ว่าอยู่โดนยิงมาจากไหน เดี๋ยวระวังหลังอะ เกิดโต
อุ้ยหัวเต็มเลย
ไม่ใช่แล้ว เต็มเลย อืม รอบนี้ขอขอเล่นแบบชิวๆได้ปะพอดีเล่นไม่เก่งอะครับขอเล่นแบบชิวๆเอาแบบด้วยนะครับทุกคน เธอไหวปะเนี่ย ฮัลโหล
ไหว ไหว
อย่าเก่งนะสู้ๆอืมว่าแต่อยู่ไหนกันหมดอะ
อุ้ย
ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บนกับล่างบนกับล่าง
ไม่ใช่อะไรนะ หาตัวให้เจอก่อนเถอะ แต่หนึ่งเราเล่นระยะประชิดอะดี ลองเล่นระยะไกล เราเล่นไม่เก่งอะครับ
ไม่เก่งจริงเหรอ
ใช่ใช่เราเล่นไม่เก่งเราไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย
มั่วและ
ก็เราเล่นไม่เก่งจริง
น่ะตัวหนึ่ง
ๆเอ้าขอโทษ เอาจริงหาตัวไม่เจอ
ข้างบน
ใช่หาตัวไม่เจอ ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรา อืมแป๊บหนึ่งนะ เราว่าด่านนี้มันยังไงไม่รู้อ่ะ ไป ตัดสินกันดีกว่าว่าจะอยู่หรือจะไป ผมจะเป็นไก่หรือเปล่าครับทุกคน
ตอนนี้จบไปแล้ว
ไปเถอะ
ตอนนี้จบไปแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทำไมไม่กินอะครับ
ไม่หิวอ่ะ อุ้ยหลัง ยิงโดนได้ไงอ่ะข้างหลังไม่มีสักตัวหนึ่ง
อะไรหรอทำอะไรหรอครับอุ้ย โอ้โหจะช่วยเพื่อน ขอโทษ เราเล่นไม่ดีเองแหละ
ไม่เป็นไรเขาไม่ซีเรียสเล่นตามไอ้นี่เลย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
อืม ไหวหรือเปล่าสองต่อสี่เลยนะ ขอโทษยิงลมเราไม่ได้ซ้ำให้ตายไง เราอาจจะเล่นอ่อนมากในทีม คิวอาจจะน้อยกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย
ให้พูดไปว่าคิวน้อยกว่าเพื่อน
ใช่เราคิวแค่คิวสองคิวอะไรนี่เอง เราเล่นไม่เก่งเลย แต่จริง
พี่ได้ตั้งห้าคิว
แต่จริงมันต้องดูที่ว่า ถึงจะแพ้แต่ก็สมศักดิ์ศรี เสียใจอ่ะไม่เอาท่ามา อ๋อ
ไม่หนูคุยกับพี่หนูเขิน
เเสียงพี่มันเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไร อืม มีมือดีเปล่า หามือดีเข้ามาช่วยก่อนก็น่าจะดี สวัสดีครับน้องคิวคิวเล่นไหม คิวคิวเล่นไหมครับคิวเล่นไหม
โลครับ เป็นครับผม
พาพาแบบสาวเล่นไหม
กดแล้วครับพี่
โอเค กดเลยครับกดเลยกดเลยหัวห้องกดเลยครับ น้องๆจะขอแก้มือใหม่สักหน่อยนะครับ โอ้โห
พี่หนูว่าตอนนี้หนูคะแนนความดีลดแน่เลย
ไม่ลดไม่ลดเราเราเป็นอ่าทีมทีมเวิร์กอะเป็นไงปะ ยังไงพี่เอามือดีมาช่วยแล้วรอบเนี้ยเนี่ยเนี่ยคนชื่อคิวมาช่วยแล้ว
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ หนูอาจจะออกเกมแล้วไปกินข้าวเพราะว่า หนูเริ่มปวดท้อง
อุ้ย เล่นให้จบก่อนได้ไหม นะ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 
ได้แหละมั้ง
กินทำไมข้าวมันไม่อร่อยหรอก
ทำไม อุ๊ย
มันหนีไปหนีมา
อุ๊ยจากไหนอ่ะ
เราเล่นไม่เก่งหรอก
จริงเปล่า
จริง ก็เมื่อกี้เห็นแล้วเรายังพาแพ้เลย
อุ๊ย อีกแยะหัวนัดเดียวอีกแยะ
เห็นไหมเราเล่นพวกเราเล่นไม่เก่งหรอกเนาะ
มั่ว
ไม่ได้มั่ว แค่โม้ เออ แล้วเราจะกินข้าวอะไรอะครับ
ไม่รู้น่าจะข้าวผัดมั้ง
ข้าวผัดเหรอ
ใช่
ทำเองหรือว่าแม่ทำให้กิน
แม่ทำให้กินไม่อยากทำเองทำเองแล้วเค็ม
นี่
ทำเองแล้วใส่รสดีเยอะ
หรอใครอยากชิมมากครับ
อย่าชิมเลยเดี๋ยวเป็นไต
อุ้ยได้แค่ช่วยเพื่อนนะครับ
บนบนบ้านหนึ่งตัว
ปรับสโคปก็ไม่ค่อยเก่งอะครับ
อุ๊ยเออ
อุ้ยโดนอะไรอะ
สองตัวเลย
อุ้ยหนีไม่ทันนะ มองไม่เห็นว่าเอง
Double kill.
แพ้เลยแพ้เลย คิวครับ เปิดไมค์ด้วยครับ คิวไหวไหม
ไม่ไหวพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นเต็มที่อะเอาเอาเอาเท่าเราที่เล่นได้เนาะโอเค พี่อาจจะเล่นไม่เก่งก็อย่าว่าพี่นะ ถ้า อาร์ วี อ่ะพี่เล่นเก่งมากเลย แต่ถ้า Free Fire อะฝีมือพี่อยู่ในระดับปานกลาง
พี่เล่นอาวีด้วยไง
ใช่ใช่ใช่ อาร์ วี พี่เล่นเก่ง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ว่าลงคลิปแล้วมันไม่ค่อยมีคนดู ก็เลยลบ ลบทิ้งจนหมด แล้วก็ใส่ Free Fire แทน อุ๊ยไม่น่าเข้าเลย พี่คุ้มกันพี่ด้วยแป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย ทำไมเน็ตมันเด้งอะครับ เฮ้ยงง เริ่มหัวร้อนละ เราจะแพ้สองเกมไม่ได้ เริ่มหัวร้อนละ
ไม่เป็นไรหนูไม่ซีเรียสแพ้ก็คือแพ้
อ๋อ ถ้า ถ้าหนูอยู่สักแรงแดง พี่อยู่สักแรงโกอย่างเงี้ย เราว่าเล่นด้วยกันแล้วหนูตกเรื่อยๆหนูหนูจะซีเรียสไหม
อาจจะซีเรียสแหละแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่แบบว่า
หรอ
ไม่ไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นอะ
นี่เน็ตพี่มันกระตุกอะ ยิงมั่วระดับเนี้ย ตอนนี้ยิงมั่วอย่างเดียว เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เหรอ มานี่มานี่มานี่คันมาคันมาให้ถึงคันมาให้ถึง
ไม่ไม่น่าถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หา เอ ดับเบิลยู ให้เจอก่อน มือปืนกัน เดี๋ยวล่อก่อน
ไปกินข้าวก่อน
ไม่ไป
ไป
โอ้ยสวยเพื่อนเพื่อนเก็บได้แล้ว สั่งได้แล้วสั่งได้แล้ว
ของอยู่นี่
เอ้าเธอมาเล่นก่อน ฮัลโหล คิวคิวคิว
ขอบคุณนะ
คิวเปิดไมค์คือพี่หน่อยพี่ไม่มีเพื่อนคุย คิว
ครับผม
โอ้ยว่าแต่คิวอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะพี่ตั้งแต่รู้จักมาพี่ยังไม่รู้จักเลยว่าคิวอายุ
เขา อะไรนะครับ
คิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
นครพนมพี่
อ๋อนครพนม เราอยู่นครพนมเรา เราเที่ยวบ่อยไหมอุ๊ย เอ้า
ไม่
เน็ตกระตุกขอโทษ
พี่พี่ เห็นว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเน็ตพี่กระตุกเมื่อกี้
หลังพี่
อ๋ออยู่หลังเหรออุ้ยสามตัวเลย วิจะสู้ได้ไหมครับสามหนึ่ง
หลังเข้า
ไม่เป็นไร ยังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว น้องเขาไปไหนอ่ะไม่มีเพื่อนเล่นเลยเนี่ย ตอนนี้เราเล่นสามสามต่อสี่ไหวปะเนี่ย อืม อืมแล้วคิวชอบเล่นสี่วีสี่ไหมหรือว่าชอบเล่นแรงใหญ่
เล่นแรงใหญ่พี่
อืมชอบเล่นแรงใหญ่เหรอ พี่มันขึ้นอยู่บนบ้านกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเปิดตำแหน่งให้พี่ก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปช่วย เกมตัดสินแล้ว อีกตัวหนึ่งอ่ะพี่เห็นมันนี่อยู่ ทำให้ตายเลยเก่งไหมล่ะ โอ้โห
เข้ามาเลย
ได้ปืนชาร์จอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเราเล่นสามต่อสี่ดีที่สุดแล้ว พี่อาจจะเล่นไม่ดีอะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเจอกันที่ช่อง YouTube นะครับผม ติดตามพี่อยู่ไหม คิวอยู่ไหมคิว
อยู่ครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันที่ช่อง YouTube นะครับว่าจะคิวติดตาม YouTube ที่อยู่ไหมครับ
ติดตามให้แล้วพี่
ครับขอบคุณมากครับผม
เล่นต่อเปล่า
ครับ ขอบคุณน้องๆนะครับที่ดูถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เคไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
พี่